รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดร่วมงานเทิดวีรกรรมนักรบผู้กล้าเจ้าพ่อพะวอครบ สองร้อยสี่สิบห้า ปีค่ะ
ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อพะวอบนถนนสายเอเชียตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเข้าร่วมงานเทิดวีรกรรมนักรบผู้กล้าเจ้าพ่อพะวอครบ สองร้อยสี่สิบห้า ปีอำเภอแม่สอดร่วมกับมูลนิธิเจ้าพ่อพะวอโดยนายชัยพฤกษ์เจียนทันรักในอำเภอแม่สอดประธานมูลนิธิเจ้าพ่อพะวอเป็นประธานในการจัดงานพิธีบวงสรวงสักการะดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อพะวอนักรบชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงครบรอบ สองร้อยสี่สิบห้า ปีวีรชนผู้กล้าของไทยในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยมีลูกหลานชาวไทยแม่สอดและลูกหลานชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงที่ให้ความเคารพนับถือเจ้าพ่อพะวอเข้าร่วมการจัดงานในครั้งนี้กว่า หนึ่งพัน คนซึ่งในช่วงเช้าเป็นพิธีทางศาสนาโดยพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล พิธีทักษิณานปทาน อุทิศผลบุญกุศลแด่ผู้กล้าแห่งขุนเขาพะวอและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับบนถนนสายตากถึงแม่สอดประธานในพิธีพร้อมข้าราชการถวายเครื่องไทยธรรมเป็นเสร็จพิธีทางสงฆ์จากนั้นนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานจุดเทียนมงคลบูชาเทพยดาสิบสองเล่มเจ้าหน้าที่อ่านองค์การที่โต๊ะบวงสรวงสังเวยประธานพร้อมคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติร่วมปักธูปที่เครื่องสังเวยเครื่องบวงสรวงเจ้าหน้าที่นำบูชาสักการะเจ้าพ่อพะวอและถวายเครื่องบวงสรวงประธานในพิธีโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงเป็นเสร็จพิธี และปิดท้ายเป็นการแสดงถวายเจ้าพ่อพะวอพิธีวางเครื่องบวงสรวงพิธี บวงสรวงสักการะและเทิดวีรกรรม ทั้งนี้หากย้อนประวัติศาสตร์ของชาติไทยในพื้นที่อำเภอแม่สอดเมื่อ สองร้อยสี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาได้มีกองทัพข้าศึกต่างเมืองยกพลกรีธาทัพหลวงผ่านมายังด่านแม่ละเมาเพื่อเข้าตียังหัวเมืองฝ่ายเหนือทางเจ้าพ่อพะวอซึ่งมีศักดิ์เป็นนายด่านแม่ละเมาผู้ดูแลเมืองหน้าด่านของประเทศไทยในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านเจ้าพ่อพะวอได้นำกำลังไพร่พลที่มีเพียงแค่ไม่กี่นายเข้าปะทะกับข้าศึกศัตรูอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและกำลังไพร่พลทุกนายยอมสู้ตายถวายชีวิตณยุทธภูมิด่านแม่ละเมาด้วยวีรกรรมอันห้าวหาญของท่านที่ได้กระทำศึกในครั้งนั้นทำให้ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านจึงวนเวียนสถิตเป็นเทพยดารักษาเมืองและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานชาวแม่สอดให้ความเคารพกราบไหว้มาตราบเท่าทุกวันนี้